เรื่องย่อละครเรื่องสงครามหมอลำตอนที่ ยี่สิบ ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่องวันสามสิบเอ็ด เหตุการณ์คือชวิลมีปากเสียงกับไอดิน ชวิลรับบทโดยท็อปจรณ บังเอิญได้พบกับพิมใจ ซึ่งรับบทโดยหญิงธิติกานต์ อดีตคนรักเก่า เขาไม่รอช้าได้รีบเข้าไปหาด้วยความคิดถึง แต่ก็ถูกไอดิน ซึ่งรับบทโดยบอสเชษฐ์ชนก เข้ามาขวางไว้ ทำให้ทั้งคู่เกิดมีปากเสียงกันขึ้น ติดตามรับชมละครเรื่องสงครามหมอลำ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่องวันสามสิบเอ็ด และสามารถรับชมละครย้อนหลังที่แรก ทาง True ไอ ดี ผ่าน สาม ช่องทาง ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ไอ ดี ที วี Box